สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันหยุดของผึ้งนะคะ เป็นวันหยุดแล้วก็ตรงกับวันที่หิมะตกพอดีเลยนะ หิมะนี่ตกตอนกลางคืนนะคะ เป็นกลางคืนของถ้าเป็นบ้านเราก็คือเป็นวันลอยกระทงเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือข้ามวันลอยกระทงมาเป็นช่วงเช้าเนาะ หิมะตกนะคะขาวเต็มไปหมดเลยนะ แล้วเราก็จะได้ตื่นเช้ามาก เพราะว่าเขาจะมีรถเนาะ รถมาเกตเกตท้องถนนนี่แหละ เพราะว่าหิมะมันแบบว่ามันขวางทางเนาะ เกตเพื่อที่จะให้รถที่เขาขับไปทำงานเข้าออกค่ะ เพื่อให้เขาขับขับได้อย่างเงี้ยเนาะ เราก็จะได้ยินเสียงรถเกตเนาะ อันนี้ผึ้งก็มาต้มเนาะ ต้มจืดนะคะ ต้มจืดหัวไชเท้าใส่ผักนะคะ ใส่ผักเขียวแล้วก็ใส่เต้าหู้ปลานะคะ เต้าหู้ลูกชิ้นปลาเนาะ นี่ ก็จะเป็นต้มจืดสดร้อนๆ อากาศหนาวๆแบบนี้เลย ก็จะมีอกไก่สับนะคะ ผึ้งก็ใส่อกไก่สับด้วยเนาะ ก็จะเป็นแบบว่าต้มจืดผักรวมใส่เท่าที่มีเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จะมีถั่วงอก ถั่วงอกอันนี้ก็จะเอาโรยกิน โรยอยู่ข้างบนเลย ไม่ชอบแบบให้มันสุกๆ ชอบแบบกรอบๆนะคะ ผึ้งก็ไม่ได้มากินให้ดูหรอก แต่ว่าอันเนี้ยก็คือต้มเสร็จแล้วเนาะ มันก็เย็นแล้วแหละ ก็เอามาให้ดูนะคะ นี่ น่ากินไหมคะ <laughs> ผึ้งก็อันนี้ก็ไม่ได้ปรุงใส่อะไรมากมายเนาะ ก็ใส่รสดีพริกไทยนะคะ รสดีไก่พริกไทย แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แม็กกี้นะคะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ แค่นี้แหละ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่ว่าไอเขามาเกตหิมะเนาะ เกตหิมะช่วงเช้าๆเลยนะคะ ตื่นมาดูเขาแต่เช้าเลย มันก็จะมืดนิดนึงนะ มืดเลยนะคะ ดูเขาเกต แล้วก็ผึ้งก็จะนวดหน้าด้วยนะ เพราะว่าสั่งไอ้หินกัวซามานะคะ แล้วก็จะเอามานวดหน้าด้วย เป็นเช้าวันหยุดนะคะ เช้าวันหยุดก็ได้ทำอะไรหลายอย่างเนาะ เปิดประตูออกมานะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณตีห้านะคะ ตีห้าได้ยินเสียงรถเขามาเกต เกตบนท้องถนนเพื่อที่จะให้รถที่เขาจะต้องใช้บนใช้ไอ้ถนนน่ะขับไปไหนมาไหนได้เนาะ ถ้าอย่างนั้นหิมะมันก็ขวางนะคะ แล้วมันก็จะไม่สะดวกต่อการเดินทางนะ เพราะว่าอันนี้เราอยู่บนเขานะคะ ถ้าผึ้งไม่ได้หยุดนะ ผึ้งก็จะเป็นรถคันแรกเลยนะคะ ที่ขับฝ่าหิมะไปนะ เพราะว่าไอ้รถที่เขามาเกตหิมะเขาก็จะมาเกตเกตหลังผึ้งนะคะ เพราะว่าผึ้งอ่ะจะจะออกเช้าหน่อย ปกตินี้ผึ้งก็จะขับรถออกจากบ้านประมาณตีสี่นะคะ แต่ว่ารถที่เขามาเกตเนี่ยก็คือมาเกตตอนช่วงตีห้านะคะ ถนนนี้ก็จะเป็นถนนในแบบว่าในซอยตามหมู่บ้านนะคะ มันก็จะแตกต่างกับถนนหลักเนาะ ถ้าหากเป็นถนนหลักอ่ะ เป็นถนนร่วมอ่ะ เขาก็จะเกตเช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าผู้คนเขาก็ต้องตื่นไปทำงานกัน เพราะว่าแต่ละคนเวลาเข้างานก็จะแตกต่างกันนะคะ มืดตึ๊ดตื้อนะคะ แล้วเราก็จะมาดูตอนช่วงสว่าง ภาพบรรยากาศตอนช่วงสว่างนะคะ ก็ประมาณ เจ็ดโมงเช้าเนี่ยแหละค่ะ เจ็ดโมงแปดโมงเช้าเนี่ยแหละช่วงนี้เนาะ หิมะก็ขาวเต็มไปหมดนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ตกหนักเนาะ ข้างนอกนี้เขาก็จะไอ้ก่อสร้างนะคะ ข้างๆบ้านนะคะ เขาก็จะก่อสร้าง หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมานวดผ่อนคลายใบหน้ากันนะคะ ผึ้งก็สั่งหินกัวซามาจากออนไลน์เนี่ยแหละค่ะ พอสั่งมาถึงนี่ก็รีบใช้เลยนะ ใช้ครั้งแรกนี่ก็ถูกใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไอ้เส้นเลือดฝาดเราเนาะมันวิ่งขึ้นหน้าเราโอ้โหแดงมากเลยนะคะ จนวันที่ไปทำงานอ่ะ เพื่อนที่ทำงานถามว่าผึ้งเธอแพ้อาหารเหรอ หรือว่าเธอแพ้อะไรอ่ะ ทำไมมันแดงๆอยู่บนใบหน้าเธอนะคะ ผึ้งก็ขำๆนะคะ ก็เลยโชว์รูปให้เขาดูเนาะว่าอ๋อเธอนี่ฉันนวดหน้าด้วยก้อนหินแบบเนี้ย เขาก็บอกว่าเออเคยเห็นอยู่นะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะผึ้งก็ได้รับไปรษณีย์เนาะนี่สั่งอันนี้มาสั่งหินเนี่ยแหละจะเอามานวดหน้านะคะ ทาน้ำมันมะพร้าวก่อนนะคะ ให้มันแบบว่าให้มันลื่นไหลปื๊ดลื่นไหลปื๊ดอย่างเงี้ย ถ้าไม่ทาอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบหน้ามันฝืดๆเนี่ยน้ำมันมะพร้าวส่วนมากผึ้งก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยทาหน้าก่อน ก่อนที่จะทาครีมครีมกลางวันครีมกันแดดอะไรเงี้ยแหละนี่ทาปากด้วยจากนั้นเสร็จผึ้งก็จะนวดนะคะ เอาก้อนหินเนี่ยนวดมันก็จะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดดีเลยนะนี่ตะกี้เมื่อกี้นี่มันฝืดมันฝืดเนาะอันนี้พอเราเอาน้ำมันทาอย่างเงี้ยมันก็จะลื่นไหลดีเลย นวดหน้า ครั้งแรกไปหาซื้อตามร้านอะร้านที่เขาขายเกี่ยวกับไอของผู้หญิงเกี่ยวกับผู้หญิงความสวยความงามอย่างเงี้ยมันไม่มีไงก็เลยสั่งมาสั่งทางอินเทอร์เน็ตนั่นแหละมาแบบนี้มันกระตุ้นดีนะเนี่ยมันเน้นดีอ่ะมันเน้นตามตามจุดต่างๆดีเนี่ยแบบเราบางทีเราก็ไม่ต้องใช้แรงกดเยอะเพราะว่าเหมือนหินเขาจะทำของเขาเองเลยอ่ะอันเนี้ยเหมือนเขาทำมาให้เข้ากับหน้าเราอยู่แล้วเนาะเนี่ยเนาะแบบนี้แล้วก็นี่กดหน้าเริ่มแดงแล้วเห็นไหมคะเริ่มแดงแล้วเริ่มแดงอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะเห็นผ้ากับหนูผ้าเพิ่งล้างหน้าเมื่อกี้เลยล้างหน้าเพื่อที่จะมาอันนี้แหละมานวดนวดขึงหน้าแต่ก่อนเนี้ยใช้มือไงใช้มือกดใช้มือกดนวดแล้วมันเจ็บไงมันปวดแขนอะ เราต้องมีอุปกรณ์ช่วย ถ้าแบบนี้มันพกไปง่ายเนาะ ไปไหนมันก็พกง่ายเนาะ อย่างเงี้ย เนี่ย เข้ากรอบหน้า เข้ามุม นี่ เหมือนมันรีดไปเลยอะ นี่ ตรงเนี้ย เน้นตรงนี้หน่อย เวลาอายุมากผู้หญิงชอบมีตรงนี้เนาะ เนี่ยริ้วรอยตรงนี้แหละ แล้วก็หย่อนคล้อยตรงนี้ <laughs> หาอุปกรณ์ช่วยนะคะ ส่วนมากผึ้งก็นวดหน้าด้วยน้ำมันมะพร้าวเนี่ยแหละ แต่ก่อนที่ยังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ทั้งสองชิ้นเนี่ย ผึ้งก็จะใช้มือเนี่ยแหละค่ะนวด เวลาใช้มือนวดมากๆแล้วมันก็ มันขี้เกียจไง มันเจ็บอะเหมือนมันต้องรูดอย่างเงี้ย แล้วมันรูดแบบว่ามันไม่ถึงเส้นอะมันไม่ถึงแบบ มันไม่ถึงกึ๋นอะ เนี่ยถ้าแบบเนี้ยโอ้โหแบบมันอันนี้ดีนะ เนี่ยมันเข้าถึงเส้นถึงกึ๋นดี ผึ้งก็ มานวดหน้าให้ดูนะคะ นวดหน้าให้ดู เห็นเขา นวดกันใน YouTube ก็เลยสนใจมากเลยแบบเนี้ย นี่ โอ้มันแบบแดงเลยนะคะ เห็นไหมแดงเลย อันนี้ในกล้องมันมันยังแดงไม่มากนะนี่ แต่พอดูในกระจกโอ้โหแดงมากเลยนะคะเนี่ย ร้อนวุบวุบเลยเนี่ย ข้างเนี้ยร้อน เลือดแล้ววิ่งดีแล้วเนี่ยโอ้โหเลือดวิ่งสูบฉีดดีจังเลย เนี่ยเห็นไหมคะแดงละ นี่ พกไปไหนง่ายๆนะแบบนี้เนาะพกไปไหนง่ายดี มันสะดวกดีไงมันเล็กๆแล้วมันก็ใช้งาน แบบ กระฉับกระเฉงอะมันกระทัดรัดดีมันตอบโจทย์ดีนะคะสำหรับตัวผึ้งนะแบบเนี้ย มันไม่ได้ใหญ่เทอะทะไง มันเล็กๆนวดหน้าได้สบายเลยนะคะมีน้ำมันมะพร้าว แล้วก็มีอันนี้นวดได้สบายเลย นี่ รูดตรงนี้รูดลงแก้ม <laughs> แดง เหมือนเรารีด เหมือนเรารีดอะไรสักอย่างเนาะ อยู่ตรงหน้าเราเนาะ รีดไขมัน รีดน้ำเหลือง รีดอะไรสักอย่างนี่แหละ ซื้อสั่งมาเสร็จแล้วก็มาใช้ให้ดูเลย มันก็จะเป็นของที่เราแบบว่าต้องการใช้อยู่แล้วเนาะ เปิดดูในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะ ไปดูที่ร้านมันไม่มีไง วันนี้เพื่อนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ